รอบวันทันข่าวกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันฉันชนกเสียงใสค่ะ แตกตื่นค่ะคุณผู้ชมแผ่นดินไหวสะเทือนทั่วทั้งกรุงเทพทำให้ตำรวจและก็ประชาชนค่ะหนีออกจากอาคารสูงโดยด่วน เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีของวันนี้ค่ะ เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูด ความลึก สิบ กิโลเมตร ศูนย์กลางค่ะอยู่ที่ประเทศเมียนมา ส่งผลให้หลายพื้นที่ในประเทศไทยรวมถึงกรุงเทพมหานคร รับรู้แรงสั่นสะเทือนค่ะ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติข้าราชการตำรวจพนักงานลูกจ้างและสื่อมวลชนภายในอาคารหนึ่ง ซึ่งมีความสูง ยี่สิบสอง ชั้น ต่างแตกตื่น หลังรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนอย่างชัดเจน หลายคนค่ะรีบวิ่งหนีออกจากตัวอาคารเนื่องจากเกรงว่าตึกอาจถล่ม ขณะที่บางหน่วยงานมีคำสั่งให้ข้าราชการตำรวจกลับบ้านเพื่อความปลอดภัยค่ะ มีรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บและเป็นลมเนื่องจากเกิดอาการวิงเวียนศีรษะ ถูกนำส่งโรงพยาบาลตำรวจแล้วค่ะ สองถึงสาม ราย เหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ สร้างความตื่นตระหนกในหลายจังหวัดและกลายเป็นประเด็นร้อนบนโซเชียลมีเดีย หลายคนโพสต์แชร์ประสบการณ์จากแรงสั่นสะเทือน ซึ่งถือเป็นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ค่ะที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างในประเทศไทย นอกจากนี้ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยรายงานค่ะว่าเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีเกิดเหตุแผ่นดินไหวบนบกขนาด แปดจุดสอง ความลึก สิบ กิโลเมตร บริเวณเมืองมันดาเลประเทศเมียนมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ สามร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรค่ะ ซึ่งทำให้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสองนาทีมีการเกิด อาฟเตอร์ช็อค แรงสั่นสะเทือนขนาด เจ็ดจุดหนึ่ง ค่ะทั้งนี้ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติอยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหาย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมค่ะจะแจ้งให้ทราบต่อไป และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมทำให้ที่ทำเนียบรัฐบาลแตกตื่นค่ะ รัฐมนตรีข้าราชการและก็สื่อมวลชนต่างพากันวิ่งหนีวุ่นออกจากตัวอาคาร ทางด้านชูศักดิ์ค่ะ พักการประชุมลงมาที่โล่งเฝ้าระวังสังเกตการณ์ค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมาของวันที่ สิบแปด มีนาคมค่ะ ที่ทำเนียบรัฐบาล ภายหลังเกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมา ส่งผลสั่นสะเทือนหลายพื้นที่ในประเทศไทย รวมถึงที่ทำเนียบรัฐบาลได้รับแรงสั่นสะเทือน เป็นเหตุให้รัฐมนตรีและข้าราชการรวมถึงสื่อมวลชนค่ะ ได้วิ่งออกจากอาคารภายในทำเนียบ อาทิ ตึกไทยคู่ฟ้า ตึกบัญชาการหนึ่งและสอง ตึกสภาความมั่นคงแห่งชาติรอบอาคาร โดยหนึ่งในนั้นมีนายชูศักดิ์สิรินินรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ นายสมคิดเชื้อคง รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง นายชนินทร์รุ่งธนเกียรติ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ที่กำลังอยู่ระหว่างการประชุม รีบออกมาจากตึกบริเวณที่โล่งหน้าตึกบัญชาการหนึ่งค่ะ โดยนายชูศักดิ์ค่ะเปิดเผยว่าเพิ่งเริ่มประชุมได้ไม่นาน รู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนค่ะ จึงถามทุกคนในห้องประชุมว่ารู้สึกเหมือนกันหรือไม่ ก่อนจะพากันออกมาจากที่ประชุม ซึ่งตนไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้เหมือนกันค่ะและรู้สึกว่าไม่ได้ตกใจ โดยตอนที่ลงมาก็ยังไม่ได้รับรายงานเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นคาดว่าถ้าแรงสั่นสะเทือนขนาดนี้สถานการณ์ก็น่าจะรุนแรงหลังจากนี้ก็จะต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปค่ะจากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีค่ะนายชูศักดิ์ได้เดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลทันที ส่วนความคืบหน้าค่ะนายกรัฐมนตรีประสานสมศักดิ์หลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดปฏิบัติการฉุกเฉินรับมือกับผู้ประสบภัยค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยค่ะว่าจากกรณีแผ่นดินไหวรุนแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานครและหลายจังหวัดนายกรัฐมนตรีมีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากได้ประสานมาที่ตนให้เร่งดูแลช่วยเหลือประชาชนที่อาจได้รับบาดเจ็บซึ่งตนค่ะได้ประสานงานกับนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขและมีคำสั่งศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินหรือ Emergency Operation Center ระดมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินเข้ารับมือในส่วนของจตุจักรที่มีเหตุตึกถล่มค่ะขณะที่กระทรวงสาธารณะได้เตรียมความพร้อมรับมือกับดูแลผู้บาดเจ็บพร้อมสั่งการให้สำรวจอาคารของโรงพยาบาลค่ะว่ามีรอยร้าวตรงจุดใดบ้างหากพบว่ามีจุดใดที่มีความเสี่ยงให้เร่งขนย้ายผู้ป่วยไปยังสถานที่ปลอดภัยทันทีส่วนสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติค่ะให้เตรียมความพร้อมในเรื่องของศูนย์นเรศรับเรื่องต่างๆฉุกเฉินให้ประสานงานกับมูลนิธิต่างๆค่ะ ในส่วนของสภาค่ะภูมิธรรมโต้ข่าวเปลี่ยนตัวนายกค่ะและก็ยังไร้สัญญาณการปรับครม.ค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะกล่าวถึงการปรับคณะรัฐมนตรีภายหลังจบศึกจากซักฟอกว่าตนถูกถามเรื่องนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบ ก็ยังไม่เห็นว่ามีการปรับครม.เลยถือเป็นอำนาจของท่านนายกและได้พูดชัดเจนแล้วว่าไม่มีการปรับครม.ยังทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีค่ะเมื่อถามถึงกระแสข่าวดีลเปลี่ยนตัวนายกนั้นนายภูมิธรรมค่ะถึงกับยิ้มแล้วบอกว่าดีลอีกแล้วดีลไปก็ไม่มีความหมายส่วนที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องของสมาชิกวุฒิสภาหลังเข้าชื่อถอนตนออกจากตำแหน่งกรณีรับคดีหัวเลือกตั้งสวเป็นคดีพิเศษนายภูมิธรรมกล่าวค่ะว่าหากเข้าใจเรื่องข้อกฎหมายจะรู้ว่าสวยื่นเรื่องผ่านองค์กรและไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องการซื้อขายเสียงแต่มีการพูดถึงการไปครอบงำและละเมิดซึ่งในแง่ของข้อกฎหมายไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติและศาลรัฐธรรมนูญได้รับไปวินิจฉัยซึ่งต้องไปดูในเรื่องของรายละเอียดในส่วนของตนไม่กังวลอะไรค่ะเพราะเป็นประธานคณะกรรมการคดีพิเศษเมื่อมีผู้ยื่นให้ตรวจสอบก็รับไปพิจารณาหากไม่ทำอะไรเลยก็จะเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ไม่ได้เกิดจากการที่เราคิดไปเองและแย่งเขามาทำแต่มันมีการเสนอมาในฐานะที่ตนเป็นประธานคณะกรรมการกคภ.ก็ต้องเรียกประชุมโดยระหว่างนั้นก็มีการโต้แย้งว่าอยู่ในอำนาจหรือไม่เราก็ต้องทำอย่างรอบคอบค่ะและมีการให้กลับไปทบทวนว่าเข้าข่ายปัญหาข้อกฎหมายหรือไม่จากนั้นก็มีการแยกเรื่องเลือกตั้งสวให้ไปอยู่อำนาจของกกต.
ในขณะที่กคภ.ค่ะรับเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องซึ่งตนมั่นใจว่าบริสุทธิ์ไม่มีปัญหาค่ะจากนี้ไปก็ให้เป็นดุลยพินิจของศาลรัฐธรรมนูญ ปิดท้ายกันที่ศาลอาญากรุงเทพใต้พิพากษาประหารชีวิตอนาวินมือยิงครูเจี๊ยบและน้องหยอดค่ะพร้อมสั่งชดใช้ครอบครัวผู้เสียชีวิตค่ะ วันนี้เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์เบิกตัวจำเลย ยี่สิบสี่ คนในคดียิงครูเจี๊ยบและน้องหยอดมายังศาลอาญากรุงเทพใต้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะก่อนที่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาศาลขึ้นบัลลังก์อ่านคำพิพากษาโดยศาลพิเคราะห์และตรวจสอบพยานหลักฐานทั้งฝ่ายโจทก์และจำเลยซึ่งในคดีนี้ค่ะได้มีการสอบปากคำพยานทั้งฝั่งโจทก์และจำเลยรวมแล้ว ห้าสิบเก้า ปากรวมถึงได้มีการวิเคราะห์จากพยานหลักฐานทางภาพกล้องวงจรปิดและพยานแวดล้อมพยานบุคคลเป็นที่เรียบร้อยโดยศาลพิเคราะห์ว่าจำเลยที่หนึ่งนายอนาวินมือยิงให้การรับสารภาพในชั้นจับกุมและชั้นพนักงานสอบสวนแต่ให้การปฏิเสธในชั้นศาลโดยอ้างว่าภาพจากกล้องวงจรปิดไม่ใช่ตนเองแต่จากการตรวจสอบพบว่าพยานหลักฐานสอดคล้องกับแนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเชื่อได้ค่ะว่าจำเลยที่หนึ่งทำผิดตามคำฟ้องจริงศาลพิพากษาว่าจำคุกในข้อหาร่วมกันอั้งยี่หกเดือนร่วมกันซ่องโจรจำคุกสองปีและความผิดตามพรบอาวุธปืนจำคุกสองปีและสั่งประหารชีวิตในคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนซึ่งเป็นโทษที่สูงสุดจึงบังคับใช้กฎหมายตามมาตรา เก้าสิบเอ็ด ให้ลงโทษด้วยโทษที่สูงที่สุดบังคับให้ประหารชีวิตค่ะต่อมาจำเลยที่สองพิพากษาจำคุกในข้อหาร่วมกันอั้งยี่จำคุกหกเดือนร่วมกันซ่องโจรจำคุกสองปีและสนับสนุนให้มีการฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนศาลสั่งให้จำคุกตลอดชีวิตส่วนจำเลยที่สอง สาม ห้าและยี่สิบสองและยี่สิบสี่มีความผิดร่วมกันอั้งยี่จำคุกหกเดือนร่วมกันซ่องโจรจำคุกสองปีรวมเป็นสองปีหกเดือนแต่จำเลยที่สิบเก้านั้นมีคดีค้างเก่าอยู่หนึ่งคดีจึงร่วมโทษจำเลยที่สิบเก้ารวมเป็นสองปีเจ็ดเดือนส่วนจำเลยที่สิบสามค่ะศาลยกฟ้องตลอดข้อกล่าวหานอกจากนี้ศาลมีคำสั่งให้จำเลยที่หนึ่งและสี่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตครอบครัวละ หกล้านเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทพร้อมดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปีโดยจำเลยได้เตรียมยื่นอุทธรณ์ส่วนญาติของจำเลยบางส่วนค่ะได้มีการเตรียมหลักทรัพย์เพื่อยื่นคำร้องขอประกันตัวค่ะและนี่นะคะก็เป็นข่าวทั้งหมดของวันนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้ามีเรื่องไหนคืบหน้าหรือว่าน่าสนใจเราจะมาพูดคุยกันใหม่อีกครั้งค่ะ สรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคมไม่พลาดทุกเรื่องที่ อินเทรนด์ ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชน